สวัสดีนะครับเด็กๆทุกคนนะฮะวันนี้ขอเอาใจน้องๆหนูๆกันหน่อยนะครับกับเกมที่คิดว่าเด็กๆน่าจะชอบ นะครับเป็นการเล่นแบบเพลินๆเลยเกมนี้มีชื่อว่า Boba Tale นั่นเองนะครับเราจะต้อง รับบทเป็นเจ้าของร้านชานมไข่มุกนี่เจ้าของร้านขายขนมหวาน นะครับแล้วก็จะมีลูกค้ามาเยี่ยมมาเยือนกันโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าทดลองเล่นกันครับว่ามันจะเป็นยังไงกันแน่เริ่มที่เลเวล1เลยกด Open เปิดร้านนะครับ จะมีลูกค้ามาไหมนะอ้าวคุณกบต้องการอะไรชาเขียว ผสมกับอันนี้ นี่แล้วก็เช็คเป็นเครื่องดื่ม แล้วก็ส่งให้คุณกบกินโอเคเรียบร้อยนะครับ ทำภารกิจสำเร็จนะฮะตรงนี้มีเลื่อนเป็น มีเลื่อนเป็นอย่างนี้ได้ด้วย อันนี้ต้องการช็อกโกแลต แบบนี้นะครับใส่กับนี่ ใส่เป็นท็อปปิ้ง คล้ายๆช็อกโกแลตเหมือนกันเอาไปเลยจ้า เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมดูตรงนี้นิดนึงอันนี้โอ้ยมีขนมปลา เดี๋ยวนะขนมปลาน่าจะเป็นอะไรที่อยู่ในเวฟใช่ไหมนี่ไงล่ะ เรียบร้อยครับ เล่นตามกันมาได้เลยนะจ๊ะ ไอศครีมเดี๋ยวนะไอศครีมอยู่ตรงไหน ไอศครีมคืออันนี้หรือเปล่า คุณหมาอยากกินไอศครีม จัดให้ ไม่มีปัญหา ลูกค้าคนต่อไปเป็นเด็กน้อยนะครับเด็กผู้ชายคนนี้อยากกินช็อกโกแลต แล้วก็น่าจะใส่อัลมอนด์แบบนี้เป็นท็อปปิ้ง แล้วก็เช็คให้เขาหน่อย เรียบร้อยเอาไปเลย1แก้ว เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับวันนี้นะครับ ได้ไปทั้งหมด612เหรียญแล้วก็ได้ทิป66เหรียญมีค่าเช่า120นะครับเพราะฉะนั้นรายได้รวมวันนี้นะครับที่เป็นกำไรก็คือ558เหรียญนั่นเอง อ่ะเปิดร้านวันที่2มาดูกันสิลูกค้าคนแรกจะเป็นใครคุณหมีอยากกินชาเขียวผสมกับท็อปปิ้งรูปดาว เช็คให้เขาหน่อย จัดไปเลยเรียบร้อยครับ ลูกค้าคนต่อไปเดี๋ยวเราต้องทำอันนี้รอไว้เลยนะ เผื่อเขาจะมา อะไรเนี่ยชาเขียว แล้วก็ท็อปปิ้งเป็นเหมือนอันนี้หรือเปล่าอ่ะโอเค คุณหมาชิบะ จัดไป1แก้วครับ ลูกค้าคนต่อไปจะเป็นผู้หญิงต้องการไอศครีมเดี๋ยวนะไอศครีมมีทำไว้โอเค เรียบร้อยด้วยความรวดเร็วเราต้องทำเผื่อไว้เหมือนกันนะบางทีลูกค้าเข้ามาจะได้เสิร์ฟได้ทันทีเลย ไอศครีมอีกแล้วคุณแกะเอาไปเลย ลูกค้าคนต่อไปเป็นใครนะเด็กน้อยคนนี้ก็อยากทานไอศครีมอีกแล้วแหมขายดีจริงๆ ไอศครีมช่วงนี้ขายดีจริงๆต่อไปล่ะจะเป็นใคร อ้าวคุณแมว คุณแมวต้องการช็อกโกแลตแล้วก็ท็อปปิ้งรูปดาวนะครับ เราก็มาเช็คกัน เรียบร้อยครับเอาไปเลยคุณแมว จัดว่าแจ่มอ่ะไม่ทันคุณหมีมาไม่ทันร้านปิดซะก่อนวันนี้ขายได้ทั้งหมด762เหรียญ ได้ทิป60เหรียญนะครับแล้วก็มีค่าเช่า120เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นกำไรวันนี้อยู่ที่700กับอีก2เหรียญนั่นเอง จะเอาไปเลยอ่ะ เปิดร้านวันที่3ใครจะมาเป็นลูกค้ารายแรกนะโอ้เป็นชายหนุ่มอยากกินกาแฟนี่แล้วก็ท็อปปิ้งช็อกโกแลต ไม่ใช่กาแฟสิเป็นโกโก้ นี่เข้มๆไปเลยโอเค ลูกค้าคนต่อไปคุณกระต่ายอยากกินขนมปลาอุ้ยไม่ได้ทำไว้ แย่แล้วสิเสียเวลานิดหน่อยนะจริงๆเวลาเปิดร้านต้องทำไว้เลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานี่ทำเผื่อไว้ก่อนดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาหาเงินนะครับ คุณหมีต้องการชาเขียวกับท็อปปิ้งอันนี้นะครับโอเค จะออกไปขุดดินใช่ไหมเติมพลังกันหน่อย ไหนดูสิเผื่อไว้ก่อนละกัน วันนี้อะไรจะขายดีอ้อชาเขียวขายดีแล้วก็เอาท็อปปิ้งช็อกโกแลต แบบนี้ เอาไปเลยสาวน้อย นี่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เหลือเวลาแค่19อ้าวกลับมาอีกแล้วเดี๋ยวนะเอาช็อกโกแลตแล้วก็อันนี้นะครับ สาวน้อยอยากกิน จัดไปเลยครับ เหลือเวลานิดหน่อยนะครับโอ้อันนี้ช็อกโกแลตแล้วก็ท็อปปิ้งรูปนี้จะทันไหมเนี่ย โอ้โหไม่ทันคุณกระต่าย วันนี้ทำได้566เหรียญนะครับได้ทิป52เหรียญ แล้วก็มีค่าเช่า120วันนี้กำไรน้อยกว่าเมื่อวานนะครับ498เหรียญนั่นเองโอเคเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันถือว่าเป็นเกมน่ารักน่ารักภาพสวยๆนะครับเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีเล่นกันเพลินๆใครที่ชอบก็เล่นตามกันมาได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปแนะนำเกมแบบนี้นะครับใครที่ชอบช่องก็ฝากสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe สำหรับ Awake Game ในเพจ Facebook นะครับแล้วก็ Awake เฉยๆในช่อง YouTube Channel นั่นเองสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
Judgment Nights on.